ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอน Happy Wife Happy Life ไปดูกันเลยว่าจะสนุกขนาดไหน ณ บ้านคุณฮีโร่บาย โอ้โห นอนสบายเลยนะคุณฮีโร่บาย น้ำลายไหลเลยอะ ตึง โอ้โอยังไม่ตื่นอีกเหรอ เจ้าฮีโร่บายนี่มันนอนกินบ้านกินเมืองจริงๆตื่นได้แล้ว นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ฮะฉันเสียงดังขนาดนี้ยังไม่ตื่นอีกเหรอ ตื่นได้แล้ว โอ้โห หลับได้หลับดีนะ มันต้องเจอแบบนี้ ฮะ ที่รัก เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห ฉันหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เรียกตั้งหลายรอบ เสียพลังงานไปเยอะมาก โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะรีบไปทำอาหารให้นะที่รัก ไปให้ไวเลยนะ ฉันหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เสร็จหรือยังเนี่ย ฉันรอนานแล้วนะ นี่นายออกมาทำนานแล้วนะฮีโร่บายทำไมยังไม่เสร็จอีก ใจเย็นสิครับที่รัก ผมกำลังทอดไข่ดาวต้มซี่โครงอยู่นะ เร็วๆได้ไหม ฉันหิวจนท้องฉันร้องไม่ไหวแล้วเนี่ย มาแล้วครับ มาแล้วครับที่รัก นี่ครับไข่ดาวผมทำสุดฝีมือเลยนะ หอมอยู่นะ หวังว่าจะอร่อยล่ะ ฉันขอไปทานก่อนแล้วกัน นี่นายไปนั่งตรงนั้นเลยไป ฉันอยากทานเงียบๆน่ะ ได้ครับที่รัก ไม่แน่ใจแล้วว่าเป็นสามีหรือว่าเป็นคนรับใช้น่ะ อะไรอะฮีโร่บายฉันได้ยินนะงำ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 กินไปเถอะครับที่รัก อร่อยไหมครับที่รัก ใช้ได้เลยล่ะ อ้าวว่าไงเจ้าเหมียว นายก็หิวกับเขาเหมือนกันเหรอ ฉันมีปลาอยู่ตัวหนึ่งนี่นา เอาไปสิ ทำมาแค่นี้มันจะไปอิ่มอะไรล่ะเนี่ย ฮีโร่บาย ฉันยังไม่อิ่ม ช่วยเอาน้ำมาให้ฉันหน่อย เผื่อฉันจะอิ่มมากกว่านี้ ได้ครับที่รัก ผมจะรีบไปเอาน้ำมาให้เลย ขอน้ำส้มเย็นๆนะ นี่ครับ มาแล้วครับน้ำส้ม หน้าตาดูดีนะ ไปนั่งตรงนั้น ฉันอยากนั่งทานคนเดียว ว้าว อร่อยใช่เล่นเลย นี่นายไปเอามาจากไหนเนี่ย อ๋อ ผมก็ไปซื้อเซเว่นมาครับ อะไรกันเนี่ย เอาล่ะ ฉันอิ่มแล้วขอพักผ่อนหน่อยแล้วกัน อย่ามายุ่งนะ เราไปหาอะไรทำสนุกสนุกดีกว่า ไปหาอะไรดูดีกว่า ตอนนี้มีอะไรดูบ้างนะ ว้าว ตลกเชียวมัด <laughs> ทำไมเสียงมันดังเข้าแก้วหูแบบนี้เนี่ย โอ้ยทำอะไรเนี่ยฮีโร่บาย ฮะต้องไปดูซะหน่อยแล้ว มันทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่า โอ้โห สบายใจเลยนะฮีโร่บายฉันกำลังนอนอยู่ทำไมนายทำเสียงดังขนาดนี้ ฉันตื่นเลยเนี่ย ผมขอโทษครับที่รักผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว เช้าวันต่อมา เธอเอ้ย เจ้าฮีโร่บาย นายเป็นทาสเมียชัดๆแบบเนี้ย <laughs> อย่ามาบ่นกับฉันนะ ฉันเป็นคนดีนี่เป็นทาสเมีย อ้าวทำอะไรฮีโร่บาย เห็นไหมเนี่ยว่าทำอะไรอยู่ ทำอะไรฮีโร่บาย ตอบสิ อ๋อ ถูพื้นเหรอที่รัก โอ้ ถูตรงนั้นด้วยน่ะ มันสกปรกเลยเห็นไหม ได้ครับที่รัก ผมจะถูให้สะอาดเลย เฮ้ยนางเมียชั่ว แหมแอบไปนั่งดูตลก ให้ฉันมาถูพื้นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย อย่าให้ถึงตาฉันบ้างแล้วกัน อะไรอีกเจ้าเหมียว ไปหาฮีโร่บายสิไม่ยุ่งอะไรกับฉันแล้วเนี่ยฮะออกไปเลย นี่ที่รัก คุณจะทำเกินไปแล้วนะ นั่นมันเป็นแมวสุดที่รักของฉันเลยนะ นี่จะร้องไห้ทำไม ฉันไม่ได้ตายซะหน่อยห้ามร้อง เอาเก้าอี้วางเท้ามาให้ฉันสิ ครับที่รัก เร็วๆหน่อย ฉันเมื่อยขา มาแล้วครับที่รัก สบายขึ้นหน่อยเอาละออกไปได้ ฉันจะดูทีวี ออกไปอย่ามารบกวนนะ ครับที่รัก ทาสเมียต้องแบบนี้สินะ โอ้ยอ๋ออ๋อใช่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  ฮะที่รักเป็นอะไรมากหรือเปล่าคุณ ฟื้นหน่อยสิอ๋อผมไม่ได้เป็นอะไรครับที่รัก อ้าวไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว เก็บให้หมดเลยนะน่ะ มันสกปรกมากๆเลย เก็บให้หมดเลยนะอย่าให้เห็นนะว่ามีเศษเหลือ ฉันบอกให้ไปทำไง ฉันบอกให้ไปเก็บมานั่งจ้องมองอะไรเนี่ย ผมไม่ไหวแล้วนะ ฮะว่ายังไงนะ ไม่ไหวเหรอ ทำหรือไม่ทำ อ๋อเธอทำก็ได้ โอ้โอ้โอ้ยนี่ไงเหตุผลของคนไม่ทำงานอะต้องเจอแบบนี้ โอ้ เอาแมวของแกไปเลย ไปอยู่ด้วยกันเลยไป ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปจากบ้านฉันเลย เฮ้ยเหนื่อยมากทุกคนภาคคลิปนี้ เอาละคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราให้ด้วยนะทุกคน